สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ ผู้ติดตามทุกท่าน พี่น้องมิตรรักแฟนเพลง แฟนหมอลำของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินที่รักและเคารพสู่ผู้ทุกคนครับ มาพ้อกันในคลิปนี้กับบรรยากาศอยู่บริเวณหน้าเวทีของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ ทีมงานกำลังเตรียมติดตั้งระบบ บ่ว่าสิเป็นนะครับ ฉากแสงสีเสียงบนเวทีนะครับ ก่อนไลฟ์สดมื้อแลงนี้ครับ พี่น้องมาชมกับบรรยากาศนี่ด้านหน้านะครับ เพิ่มระบบไฟแล้วครับ นี่ เต็มระบบเลยครับ เต็มหน้าเวทีเลย มาเนาะพี่น้องมาเบิ่งกันว่ามื้อแลงสิสว่างส่ำใด สิแจ้งส่ำใดครับ ถือว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งครับ ในมื้อไลฟ์สดกลุ่มเปิดนะครับ ที่เฮาได้ครับเตรียมความพร้อมมาตั้งแต่มื้อวานนะครับ คือวันแรกที่วันที่ 27 ครับ มื้อนี้ก็ 28 ก็ไลฟ์สดกลุ่มเปิดอีกมื้อหนึ่ง แล้วก็กลุ่มปิดในวันที่ 29 มื้ออื่นครับ ที่พี่น้องได้เหมาบัตรมาในราคา 138 บาทครับ ขอกำลังขอแฮงสนับสนุนครับพี่น้อง ขอกำลังใจจากพี่น้อง FC แฟนคลับเด้อ หลายๆ ระบบ หลายๆ อันหลายๆ อย่างก็ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับ ติดตั้งครับ บ่ว่าสิเป็นทางฟอร์หน้า บรรยากาศบนเวทีครับ ทีมติดตั้งระบบต่างๆ ครับ เอาเสียบเบิ่งเด้อ ให้มันติด บนฉากหลังครับ ก็สิมีไฟ บ่ว่าสิเป็นไฟบีม ไฟผ้า ไฟบุฟเฟ่นะครับ หรือโมเฟ่ กับจอ LED นะครับ ก็เพิ่มเติมปรับปรุงนะครับ ระบบ ส่วนบนเวทีทางนี้ครับ ทีมอาจารย์นักดนตรีกำลังติดตั้งอุปกรณ์ดนตรีนะครับ เพื่อเซตระบบครับ ถือว่าเป็นความคืบหน้านะครับ การเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมในส่วนของระบบบนเวทีครับ ที่ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินได้ เป็นจั่งใด
ระบบไฟจัดเต็มครับมาเนี่ย
โอ้ จัดเต็มเลยบ่
สุดยอดเลยครับ
โชเฟอร์เกรียงไกรครับนี่
จวดๆ เลยมานี่
เป็นทั้งโชเฟอร์ เป็นทั้งพนักงาน ได้เบิด ทางพุ่นกับทีมงานพ่อใหญ่อ้วน
ครับ สวัสดีครับ
จวด <laughs>
นี่จัดเต็มครับ บ่คือเมื่อคืนนี้ครับ
เจ้าหมู่เจ้าอย่ามาเต้นใส่เด้อ เห็นไฟงามมาเต้นใส่บ่ได้เด้อ <laughs> คือพ่อใหญ่แดง ฮะ เด้อ พ่อใหญ่แดงพู้นล่ะ เพิ่นบ่ สิไปจอบพ่อใหญ่แดง สิไปจอบเต้นใส่เด้อ มื้อแลงมึงเจ้าเนี่ย เห็นไฟงามๆ
อันนั้นแผนกทางเสียบ
เพิ่นน่ะ
ทางเสียบไฟ
โอ้
ลองไฟเนี่ย
โอ้ ลองไฟบ่ เอาแม่
เอาเลย เอาเลย เอาเลย
เอาเลย เอาเลย
เอาช็อตของเจ้าเนี่ย
เอาเลย เอาเลย เอาเลย
อันนี้ โอ้ ยุบยับยุบยับ นั่นแหละ โอเคแล้ว ถึงแล้ว
ด้านล่างบ่ติด บ่ติดแล้วบ่ได้ใส่หรอก
โอ้ย นี่ นี่สายดำมัน
ถอด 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 ถอด
ลงตัว โอเคแล้ว ส่ำนี้ล่ะ แต่ว่าตัวนี้มันต่ำเด้นี่ หมู่เจ้าเบิ่งระดับเด้อ ให้มันส่ำกันกับลำเพลินน่ะ มันต่ำกว่ากันประมาณเส้นสองเส้นหมดละ เอาเบิ่งเนี่ย มันแนบล่างเนาะ ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมเตรียมระบบครับพี่น้อง เป็นอีกคลิปหนึ่งหรือบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ฉะนั้นแล้วมื้อแลงจังใดก็พี่น้องก็อย่าลืมครับ บ่ว่าสิเป็นนะครับ ทีมงานศิลปินนักแสดง มื้อแลงมีเซอร์ไพรส์ครับ ในการแสดงบนเวทีความหลากหลาย สิมีเซอร์ไพรส์หยังอะพี่น้องรอติดตามเด้อนะครับ ความเปลี่ยนแปลงอันใดมื้อแลงนะครับ ม่วนมันฮาแน่นอนในโลโก้หรือสไตล์ของหมอลำเพชรลำเพลินครับ ทางนี้ก็สิเป็นทางพ่อค้านำไม้กับไผ่หญ้ามาส่งยายเจ้ย เพิ่นสิสร้างคฤหาสน์เพิ่นนั่นล่ะ นะครับถือว่าเป็นการแสดงนะครับไลฟ์สด กลุ่มเปิดและกลุ่มปิดก่อนที่เราจะได้ เตรียมตัวลงทั่ว นะครับกรุงเทพทั่วชลบุรีนะครับทางบวิน นะครับหลายๆพื้นที่นะครับในช่วง ปลายเดือน มีนาและก็ต้นเดือนเมษาครับ ฉะนั้นแล้วก็ ขอฝากพี่น้องนะครับมีหลักแฟนเพลงแฟนหมอลำพี่น้องเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานอย่าโอเอลังเลใจครับนี่คือนะครับรูปแบบ บนเวที นะครับคือฉาก แล้วก็ แสง สีเสียงนะครับในฤดูกาลแรกของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ บรรยากาศครับพี่น้อง ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นการเตรียมความพร้อมของทีมงาน นะครับ Sound and Light บ่ว่าสิเป็นทีมกราฟิกแล้วก็ทีม OB นะครับทีมถ่ายทำ ที่ได้มาอยู่ในเต็นท์หลังนี้ครับ หน้าเวที แรง นะครับเต็มที่ครับ ก็เมื่อนี้นะครับก็ได้เพิ่มไฟระบบไฟต่างๆด้านหน้าเวทีครับ บ่ว่าสิเป็นซิตี้แล้วไฟผ้า ไฟส่องสว่าง ถ้าติดแล้วก็เอาขึ้นเลย
เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านช่วยบอกตำแหน่งไฟหน่อยนะจะไปต่อไฟ
โอเค <laughs> ห้ามไปเต้นใส่ไปไฟข่อยเด้อ หาผ้ามาเซ็ตติล่ะ สร้างคำสร้างแก้ว สร้างแดง พนักงาน หลายๆครับหลายๆตำแหน่งบ่ว่าสิเป็นทีม ไฟทีมกราฟิก ทีม LED ทีมเครื่องเสียงครับ แล้วก็พนักงานเวที พนักงานติดตั้งฉากโอ้หลายครับร่วมกัน เครื่องปั่นก็ติดแล้วครับ ด้านหน้าเวทีครับ อันนี้ก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมของทีมงานน้องๆนะครับแดนเซอร์ ทีมงาน costume ครับ
ป่าแซมเอา30เนาะ เออ ไก่ฟ้าอย่ามาแซม
มาครับ ฟอหนา แต่ชั้น 5 เลย ชั้น 5 เอาร่วมแรงแข่งขันกองทัพงูลูกเสียก นำโดยป๋าแดงคนเดิม หรือดาบแดง <laughs> คำกับแก้วครับ แฝดคอนวอย ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน พนักงาน ไปกัน กำลังลองเสียระบบ เอาขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับ ที่เข้ามาชมบรรยากาศอยู่ในคลิปนี้ครับถือว่าเมื่อนี้เราก็ได้เพิ่มเติมระบบไฟนะครับ ระบบ lighting แล้วครับ เพื่อความสว่างไสวเพื่อความสวยงามบนเวทีนะครับสิได้ซ้ำใดนะครับเอากระเซ็ตระบบไปนำขอบคุณกำลังใจทุกๆคนทุกๆท่านที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับเข้ามาเบิ่งในคลิปนี้ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมสำหรับคลิปนี้ผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำเพลิน Official กับกงเสียวซ้ำนี่ครับคลิปหน้าก็จังว่ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ